ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย เอ ไอ เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำ All image are เอ ไอ generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับนิยายที่มีชื่อว่า บุพเพวุ่นวาย คุณชายเจ้าสำราญ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เสียงระฆังวัดพนัญเชิงดังข้ามลำน้ำเจ้าพระยาในยามเช้า แสงแดดอ่อนๆกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ กลิ่นลมแม่น้ำเบาๆปนกับเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าที่ตลาดริมน้ำ ทำให้บรรยากาศของอยุธยาในยุคนั้นดูมีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง เรือลำใหญ่ที่แกะลายทองงดงามค่อยๆลอยเข้ามาจอด ผู้คนแถวนั้นรู้ดีว่าเป็นขบวนของพระยาวิสุทธิ์นายทหารผู้มีอำนาจในพระนคร และบนเรือนั้นมีชายหนุ่มรูปงามนั่งเอนตัวพักอย่างสบายใจ เขาคือคุณชายรังสิมันต์ ชายหนุ่มที่เติบโตมากับความหรูหรา ใช้ชีวิตกับงานรื่นเริงนางรำ สุราและความสนุก ไม่เคยต้องลำบากหรือจริงจังกับเรื่องใดเลยสักนิด แต่วันนี้ขณะที่ขบวนเรือแวะพักใกล้ตลาดริมน้ำ คุณชายรังสิมันต์กลับสะดุดกับกลิ่นขนมหวานที่ลอยมากับลม เขาหันไปเห็นร้านขนมเล็กๆ หลังคามุงจากธรรมดา แต่ลูกค้ากลับแน่นขนาด ขนมไทยหลากสีเรียงอยู่ในถาดไม้ไผ่ ดูสวยยิ่งกว่าของประณีตในวังบางอย่างเสียอีก และที่ร้านนั้นเขาเห็นเธอเป็นครั้งแรก แม่หญิงมาลัย หญิงสาวผมยาว ถูกรวบผมไว้ด้านหลังอย่างเรียบร้อย ใบหน้าหวานธรรมชาติ ผิวเนียนสว่างเหมือนถูกแสงเช้าล้อมไว้ เธอกำลังยิ้มให้กับเด็กตัวเล็กที่มายืนรอซื้อขนม รอยยิ้มของเธออ่อนโยนจนเหมือนทำให้ตลาดทั้งตลาดเงียบลงไปชั่วขณะ หัวใจของคุณชายรังสิมันต์สะดุดอย่างไม่รู้ตัว เขาไม่เคยเห็นหญิงสาวแบบนี้มาก่อน เรียบง่ายแต่สะกดสายตาอย่างประหลาด คุณชายทำทีว่าจะลงไปเดินเล่น ทั้งที่ในใจจริงคืออยากเข้าใกล้ร้านนั้นเต็มที่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ แม่หญิงมาลัยเงยหน้าขึ้นมองตรง แววตาของนางใสซื่อ ไม่หวั่นไหวกับเสื้อผ้าหรูหราหรือฐานะของเขาเลยสักนิด เชิญเจ้าค่ะคุณชาย จะลองขนมไหนก่อนดีเจ้าคะ เสียงเธอนุ่มและสุภาพทำให้คุณชายรู้สึกถึงกับเผยยิ้มกลับไป เพียงแค่ประโยคนั้น เขารู้แล้วว่าชีวิตสำราญแบบเดิมของเขาคงไม่เหมือนเก่าอีกต่อไป หลังจากแม่หญิงมาลัยยื่นถาดขนมมาให้คุณชายรังสิมันต์ก็รับไปอย่างแผ่วเบา ทั้งที่ปกติแล้วเขาแทบไม่เคยสุงสิงกับร้านค้าชาวบ้านเลยด้วยซ้ำ นี่เจ้าค่ะขนมต้มมะพร้าว ขนมหวานที่คนแถวนี้ชื่นชอบยิ่งนัก แม่หญิงยิ้มอ่อนๆพลางมองสีหน้าของคุณชายอย่างสุภาพ คำแรกที่ชิมคุณชายถึงกับนิ่งไปชั่วอึดใจ อืม หอมดี หวานพอดี ไม่หนักจนเกินไป แม่หญิงหัวเราะเบาๆ <laughs> ขนมทุกอย่างข้ากับพ่อทำเองตั้งแต่เช้าเจ้าค่ะ ตั้งใจทำให้สดใหม่ทุกวัน พูดเพียงเท่านั้น แต่สำหรับคุณชายกลับรู้สึกว่าเสียงของนางฟังรื่นหูอย่างประหลาด เขามองไปรอบๆร้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมท่าน้ำ เตาถ่านส่งกลิ่นอุ่นๆลอยคะคุ้ง ขนมหลากสีบนถาดไม้ไผ่ สวยงามราวอัญมณี แค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนได้พักจากโลกวุ่นวายทั้งหมด ด้านในร้านเป็นชายร่างท้วมซึ่งน่าจะเป็นนายช่วง บิดาของนางกำลังคนกะละแมในกระทะทองเหลืองด้วยสีหน้ามุ่งมั่น เหงื่อซึมแต่ยังยิ้มให้กับลูกค้าเป็นพักๆ บรรยากาศเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่คุณชายไม่เคยสัมผัสจากในบ้านของตัวเอง แม่หญิงมาลัยหันมาถามเขาอย่างสุภาพ คุณชายเจ้าคะ หากเหนื่อยนักก็เชิญพักนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะเจ้าคะ ถ้าแม่หญิงไม่ว่าข้าคงขอพักสักครู่ คุณชายตอบเสียงเรียบแต่หัวใจเขากลับเต้นดัง จนตัวเองยังได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เชิญได้เลยเจ้าค่ะ ร้านของข้ายินดีเสมอ ขณะเขานั่งกินขนมเด็กๆสองสามคนวิ่งเข้ามาอย่างสนุกสนาน มาลัยย่อตัวลงพูดคุยกับเด็กๆอย่างใจดี จัดขนมให้พร้อมกับทอนเงินอย่างคล่องแคล่ว ภาพนั้นทำให้คุณชายรู้สึกเหมือนกำลังมองบางสิ่งที่สบายตาและอบอุ่นกว่าแสงเช้าเสียอีก เขาพึมพำเบาๆแบบเผลอไม่รู้ตัว แม่หญิงผู้นี้ช่างงามโดยไม่ต้องแต่งแต้มเลย แม่หญิงได้ยินครึ่งหนึ่งพอยิ้มเขินเล็กน้อย ก่อนรีบหันไปจัดขนมต่ออย่างตั้งใจ ไม่นานนักบ่าวรับใช้ก็เข้ามากระซิบ คุณชายเจ้าครับ ท่านพ่อของท่านรอขึ้นเรือถวายพระป่าแล้วนะครับ รังสิมันนิ่งไปครู่หนึ่ง ใจเขากลับไม่อยากลุกจากตรงนี้เลย เมื่อถึงเวลาจาก เขาหันไปมองแม่หญิงมาลัยอีกครั้ง สายตานุ่มลึกอย่างที่ไม่เคยใช้มองหญิงใดมาก่อน ข้าจะกลับมาอีกแม่หญิง เสียงเขานุ่มจนเจ้าตัวเองยังแปลกใจ แม่หญิงยิ้มหวาน ร้านขนมเล็กๆของข้าจะรอนะเจ้าคะ คุณชาย และนั่นคือวินาทีที่หัวใจของคุณชายรังสิมันไม่ได้กลับขึ้นเรือไปพร้อมกับร่างของเขาเลย หลังจากกลับมาจากวัดพนัญเชิงขบวนเรือของพญาวิสุทธ์ก็จอดเทียบท่า หน้าคฤหาสน์เหมือนทุกครั้ง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือลูกชายอย่างรังสิมันเดินขึ้นฝั่งด้วยสีหน้าเหม่อลอยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติพอเขากลับบ้าน เขาจะหายตัวไปหาความสนุกกับสุรา ดนตรีหรือนางรำ แต่วันนี้เขาเดินผ่านทุกอย่างโดยไม่แม้แต่จะชายตามอง ในหัวของเขามีเพียงความคิดเดียวคือ ตอนนี้แม่หญิงมาลัยกำลังทำอะไรอยู่ เขายืนอยู่ในศาลากลางสวน ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ แต่กลับไม่สดชื่นเท่ากลิ่นขนมหอมใบเตยที่ร้านเล็กๆ ริมน้ำเมื่อเช้า เขาหลุดยิ้มให้ตัวเองอย่างไม่รู้ตัว ชายที่ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไม่เคยใส่ใจหญิงใด กลับมานั่งคิดถึงแม่ค้าขนมหวานคนหนึ่งไม่หยุด ช่างน่าประหลาดสิ้นดี และค่ำคืนนั้นเองพระยาวิสุทธิ์เดินเข้าบ้าน เห็นรังสิมันยังนั่งเหม่ออยู่ริมระเบียงก็ขมวดคิ้ว เอ็งเป็นอะไร ปกติตอนนี้ต้องออกไปเริงร่าที่เรือนสังสรรค์แล้วไม่ใช่ลือ รังสิมันสะดุ้งนิดๆ เปล่าหรอกท่านพ่อ ข้าแค่เหนื่อยนิดหน่อยเอง พญาวิสุทธิ์มองอย่างจับผิด เอ็งนี่มันก็แปลกนัก ตั้งแต่กลับมาก็เงียบเป็นเป่าสาก อูจะว่าอกหักก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเอ็งไม่เคยผูกใจให้ใครเขาเลย คำว่าผูกใจทำเขาชะงักไปชั่วอึดใจ แต่ก็เลือกจะไม่ตอบ พญาวิสุทธิ์ถอนหายใจ เฮ้ย พรุ่งนี้หรือมะรืน พ่อจะให้เอ็งไปพบท่านออกยาพิพัฒน์อีก เขาอยากคุยเรื่องให้กับเอ็ง แต่งกับแม่หญิงเดือน อย่าผัดผ่อนมันนัก หัวใจรังสิมันจมลงทันที แม่หญิงเดือนผู้หญิงที่เขาแทบไม่รู้สึกอะไรด้วยเลย และยิ่งตอนนี้ หัวใจเขายิ่งดึงไปอยู่ที่ร้านขนมเล็กๆนั้นมากกว่าเดิมเสียอีก และแล้วเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นครั้งแรกที่คุณชายรังสิมันตื่นเช้ากว่าบ่าว บ่าวตกใจจนทำอะไรไม่ถูก คุณชายจะออกไปไหนแต่เช้าเลยเจ้าคะ เขาทำหน้าขึงกบเกลื่อน ไปดูตลาดเผื่อมีอะไรน่าสนใจ แต่ในใจเขาชัดเจนว่าไปหาแม่หญิงมาลัยนั่นแหละ ตลาดริมน้ำคึกคักเหมือนทุกวัน กลิ่นอาหารกลิ่นหมูปิ้ง และเสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังระงม แต่สำหรับรังสิมันทุกอย่างเหมือนเงียบลงทันที เมื่อเขามองเห็นร้านขนมหลังคามุงจากของแม่หญิงมาลัย แม่หญิงกำลังตักขนมถ้วยให้เด็กหญิงคนหนึ่ง รอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนแสงแดดอ่อนยามเช้า ภาพนั้นทำให้หัวใจคุณชายเต้นแรงอย่างห้ามไม่ได้ เขาก้าวเข้าไปใกล้ แม่หญิงมาลัยเงยหน้า ดวงตาคู่นั้นสว่างขึ้นวาบหนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆอย่างสุภาพ คุณชาย วันนี้มาแต่เช้าเลยนะเจ้าคะ แค่เสียงทักก็ทำให้เขา อยากมาเช้าแบบนี้ทุกวัน ข้ามาแวะชิมขนมของแม่หญิง เขาตอบเสียงเรียบ แต่ใจสั่น แม่หญิงหัวเราะนิ่มๆ <laughs> วันนี้มีขนมถ้วย เพิ่งทำเสร็จเจ้าค่ะ หอมใบเตยสดลองไหมเจ้าคะ เธอยื่นถาดขนมถ้วยมาให้ กลิ่นใบเตยอุ่นๆรอยเตะจมูก และในวินาทีนั้น คุณชายรังสิมันต์รู้ชัดเจนว่าไม่ใช่แค่ขนมที่ทำให้เขากลับมาที่นี่ แต่เป็นหญิงสาวผู้ที่ทำให้โลกของเขาหวานขึ้นในทุกๆวัน หลังจากชิมขนมถ้วยจนหมด รังสิมันต์ก็ยืนอยู่หน้าร้านของแม่หญิงมาลัยนานกว่าปกติ ทั้งที่ปกติเขาไม่เคยเสียเวลากับที่แบบนี้เกินครึ่งชั่วยามด้วยซ้ำ แม่หญิงมาลัยก้มหน้าจัดขนมต่อ ไม่รู้ตัวเลยว่าแค่ท่าทางเรียบง่ายนั้นกลับทำให้ชายหนุ่มผู้เคยใช้ชีวิตสำราญแบบไม่เคยคิดถึงใคร ยืนจ้องเธอเหมือนคนหมดเรี่ยวแรงจะหันไปมองที่อื่น แม่หญิงทำขนมเองหมดทุกอย่างเลยเหรอ เขาถามเพื่อกลบความใจเต้นของตัวเอง แม่หญิงเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ ใช่เจ้าค่ะ ทำเองกับพ่อ บางทีพี่ชายก็มาช่วยนิดหน่อย เหนื่อยไหม คำถามนี้ทำให้แม่หญิงแอบหัวเราะเล็กๆ <laughs> เหนื่อยเจ้าค่ะ แต่เห็นคนกินแล้วชอบ ก็หายเหนื่อยไปเยอะ รังสิมันต์มองรอยยิ้มนั้น ยิ้มธรรมดาที่ทำให้เขาใจสว่างยิ่งกว่าแสงแดด ไม่รู้ทำไม เขาอยากเห็นรอยยิ้มนี้ทุกวัน ขณะเดียวกัน แม่ค้าข้างๆที่แอบสังเกตอยู่นาน เริ่มซุบซิบ คุณชายจากเรือนใหญ่มาหาแม่มาลัยทุกวันเลยเชียวนา ระวังเถอะ คนละชั้นกัน จะไปลงเอยยังไงกันล่ะ เสียงพวกนั้นแผ่วๆแต่ก็ดังพอให้แม่หญิงมาลัยได้ยิน เธอชะงักไปเล็กน้อย แต่พยายามทำเป็นไม่สนใจ เพราะรู้ดีว่าชายหนุ่มตรงหน้าสูงเกินเอื้อมแค่ไหน รังสิมันต์จับสังเกตสีหน้าเธอได้ทันที เขาไม่ได้โง่ ขนาดไม่รู้ว่าใครกำลังเตือนใครอยู่ แม่หญิง เขาเอ่ยเสียงนิ่ง ข้าไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นหรอก แม่หญิงมาลัยก้มหน้านิดๆ แต่ข้าต้องสนใจเจ้าค่ะ ประโยคง่ายๆแต่หนักแน่น จนเขาเงียบไปครู่หนึ่ง ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้กลับมีความเข้มแข็งบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นในใครมาก่อน รังสิมันต์ยืนมองเธอก่อนถามแผ่วๆ ข้ามาที่นี่บ่อยเกินไปหรือไม่ แม่หญิงชะงัก แล้วตอบด้วยรอยยิ้มสุภาพ ก็ไม่ได้บ่อยเกินไป เพียงแต่คุณชายเป็นคนที่มีหน้ามีตา การมาที่ร้านเล็กๆ อาจมีคนมองไม่งามก็เท่านั้นเองเจ้าค่ะ คำพูดนั้นทำเอาเขาขมวดคิ้วทันที เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกอยากปกป้องใครจริงๆ รังสิมันมองไปรอบตลาด เห็นสายตาหลายคู่กำลังจับจ้อง บางคู่มองด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางคู่มองด้วยความดูถูก เขาหันกลับมา ถ้าใครว่ากล่าวหาอะไร จะไปสนใจทำไมเล่า ข้ามาที่นี่เพราะอยากมาไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้น แม่หญิงถึงกับตั้งใจจะตอบอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นเสียงทหารราชสำนักสองคนในเครื่องแบบเดินตรงเข้ามาที่ร้านอย่างรีบร้อน คุณชายรังสิมัน หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงดังจนคนทั้งตลาดหันมามอง รังสิมันขมวดคิ้ว มีอะไร ท่านพญาส่งให้พวกข้ามาตามตัวให้รีบกลับเรือนโดยด่วนเจ้าค่ะ ท่านออกยาพิพัฒน์มาถึงบ้านแล้ว ต้องการพบคุณชายเดี๋ยวนี้ หัวใจของเขากระตุกวูบ ออกยาพิพัฒน์พ่อของแม่หญิงเดือน หญิงที่พ่ออยากให้เขาแต่งงานด้วย แม่หญิงมาลัยมองสีหน้าเขาเล็กน้อย ก่อนก้มหน้าหลบ ราวกับรู้สึกว่าโลกของเธอกับโลกของเขาแตกต่างกันเพียงใด รังสิมันถอนหายใจยาว เขาหันไปมองแม่หญิงมาลัยอย่างลังเล ข้าต้องกลับไปก่อน แต่ข้าจะมาใหม่ เขาบอกอย่างชัดเจน แม่หญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนดีใจ แต่ก็เจือกับความกังวลอยู่ลึกๆ เจ้าค่ะคุณชาย เดินทางดีๆนะเจ้าค่ะ เขามองเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินออกจากร้าน แต่ยิ่งเดินออกมา หัวใจก็ยิ่งหนักขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าการพบออกยาพิพัฒน์วันนี้ คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ตัดความรู้สึกของเขาโดยตรง และเขาก็เกลียดมันที่สุด รังสิมันกลับถึงเรือนด้วยหัวใจหนักอึ้ง เสียงฝีเท้าทหารที่ตามมาส่งยังดังวนในความคิด แต่สิ่งที่ก้องอยู่ในใจเขาหนักกว่านั้นคือ ดวงตาของแม่หญิงมาลัยตอนที่เขาต้องจากมา ยิ่งคิดยิ่งหงุดหงิด หงุดหงิดเพราะตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรสักอย่าง เมื่อเดินขึ้นบันไดไปในโถงเรือนใหญ่ เขาเห็นท่านออกยาพิพัฒน์นั่งอยู่ พร้อมน้ำชาร้อนวางตรงหน้า ชายสูงวัยในชุดผ้าไหมเนื้อดี มองเขาด้วยสายตาเย็นเฉียบที่ทำให้บ่าวไพร่ไม่กล้า แม้แต่จะหายใจดัง พญาวิสุทธิ์ผู้เป็นพ่อของรังสิมันนั่งรออยู่ก่อนแล้ว สีหน้าเคร่งเครียดกว่าทุกวัน มานี่รังสิมัน น้ำเสียงพ่อไม่ดังมากแต่หนักจนเขาต้องสูดลมหายใจลึกก่อนก้าวเข้าไป ออกยาพิพัฒน์มองเขาตั้งแต่หัวจดเท้า คุณชายโตขึ้นมากแล้วนะ หายไปสามเดือนเห็นว่าตามพ่อไปดูงานที่หัวเมืองใต้ ครับ เขาตอบเรียบๆ ดี เพราะข้ามีเรื่องจะให้เจ้ารับผิดชอบ รังสิมันเลิกคิ้ว รับผิดชอบหรือครับ ออกยาพิพัฒน์ยิ้มบางๆ แต่แฝงแรงกดดันชัดเจน ใช่สิ เรื่องลูกสาวข้า แม่หญิงเดือน หัวใจเขาหล่นวูบ มาแล้วเรื่องที่เขาไม่อยากฟังที่สุด พญาวิสุทธิ์รีบพูดแทรก เขาบอกให้เอ็งรับปากเรื่องหมั้นหมายกับลูกสาวเขาเสียที เราคุยกันมาหลายครั้งแล้ว ไม่ควรผัดผ่อนอีก คำว่ามั่นหมายทำเอาโลกทั้งใบหมุนช้าลง ภาพร้านขนมเล็กๆ และรอยยิ้มของแม่หญิงมาลัยซ้อนขึ้นมาทันที รังสิมันเม้มปาก ข้ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับ ออกยาพิพัฒน์หัวเราะหึ่ๆเบาๆ เจ้าไม่มีอะไรต้องคิด เดือนโตเป็นสาวแล้ว เหมาะสมทั้งชาติตระกูล ฐานะ ความรู้ และที่สำคัญ ข้าต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ชายชราเอียงตัวเล็กน้อย พ่อเจ้าเองก็รู้ดี ว่านี่เป็นเรื่องบ้านเมือง ไม่ใช่เรื่องเล่นขายของในตลาดริมน้ำ รังสิมันสะดุ้งในทันที คำว่าตลาดริมน้ำทำให้เขารู้ว่าท่านออกยารู้อะไรบางอย่าง พญาวิสุทธิ์รีบพูดห้าม ท่านออกยา แต่ชายสูงศักดิ์ยกมือขึ้น ข้าจะพูดตรงๆ ข้าไม่อยากให้ข่าวลือพวกนั้นลุกลามไปมากกว่านี้ คุณชายไปพัวพันกับแม่ค้าขนม เรื่องแบบนั้นมันไม่น่าฟังเท่าไหร่หรอกนา หัวใจรังสิมันเจ็บเหมือนโดนบีบ เขากำมือแน่นจนเนื้อเจ็บ แม่หญิงมาลัยผู้ที่ไม่เคยทำร้ายใครกลับถูกมองว่าไม่น่าฟังเพียงเพราะฐานะ ออกยาพิพัฒน์ยังพูดต่อ ก่อนที่ใครจะเอาไปพูดให้เสียหายเจ้าน่าจะรีบตกลงเรื่องมั่นหมาย เพื่อปิดปากคน รังสิมันตวัดสายตามอง ท่านหมายความว่าอย่างไร ครับ จะให้ข้าแต่งงานเพราะกลัวข่าวลือยิ่งนั้นลือ ก็เหมือนอำนาจเมื่อความมั่นคง เมื่อพ่อเจ้าเพื่อนบ้านนี้ และเพื่อเจ้าตัวเจ้าเอง ออกยาพิพัฒน์ตวาดเสียงแข็ง บรรยากาศในเรือนตึงจนเหมือนอากาศหยุดไหล แต่รังสิมันกลับรู้สึกเหมือนเลือดในอกเดือดขึ้นเรื่อยๆ เขาสูดลมหายใจลึกๆ น้ำเสียงนิ่งแต่คมพอจะทำให้ทุกคนในห้องชะงัก ข้าไม่อยากรับปากใดๆทั้งสิ้น พญาวิสุทธิ์พูดเสียงขุ่น รังสิมัน แต่เขายังคงสบตาออกยาพิพัฒน์อย่างไม่หลบ เรื่องนี้เป็นชีวิตของข้า ขอให้ข้าเป็นคนตัดสินใจเองเถิดครับ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบหนักอึ้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคนที่คุมอารมณ์ไม่อยู่เหมือนกัน ออกยาพิพัฒน์จ้องเขาก่อนจะหัวเราะเบาๆ <laughs> เจ้ามีความคิด แต่ดูเหมือนจะไม่มั่นใจในตัวเองเกิน จะมั่นใจในตัวเองเกินไปหน่อยนะ เขาลุกขึ้น ข้าจะกลับก่อน ไว้ค่อยมาพูดกันใหม่ เมื่อเจ้าคิดได้ แล้วเขาก็เดินออกไป ทิ้งเรือนไว้กับบรรยากาศที่อึมครึม เมื่อประตูเรือนปิดลง ภรรยาวิสุทธ์ถอนหายใจยาวและหันกลับมองลูกชาย รังสิมัน เอ็งคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ อย่าบอกนะว่าเรื่องสาวในตลาดนั่นทำให้เอ็งลังเล ชายหนุ่มขบกราม แต่ไม่ตอบ เพราะเขาไม่พูด แต่ใจเขาตะโกนอยู่ชัดเจนว่า ใช่ ก็เพราะเธอคนนั้นน่ะแหละ หญิงสาวที่ไม่ควรมีบทบาทในชีวิตเขา กลับทำให้ทุกอย่างที่เคยชัดเจน พังทลายกลายเป็นความสับสนไปหมด ตอนค่ำวันนั้น รังสิมันยืนอยู่ริมเฉลียง มองสายน้ำไหลแสงไฟจากตะเกียงสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ แต่ในหัวเขามีเพียงใบหน้าของแม่หญิงมาลัย ใบหน้าที่เขาอยากกลับไปหา แม้รู้ว่าไม่ควร แม่หญิง ข้าควรทำอย่างไรกับเจ้านะ เขาพึมพำกับตัวเอง ความเงียบตอบกลับ แต่หัวใจเขาชัดเจนขึ้นทุกที การเจอเธอทำให้เขาไม่อยากแต่งงานตามคำสั่งใครอีก แม้ทางข้างหน้าจะยากแค่ไหนเขาก็รู้ตัวดีว่าหัวใจเขาเริ่มเลือกไปแล้ว รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนสาดลงบนเรือนใหญ่ แต่กลับไม่อาจทำให้หัวใจของรังสิมันเบาสว่างขึ้นได้เลย เขานอนไม่หลับทั้งคืน เพราะมีเสียงเดียวที่ดังก้องซ้ำไปจน เหมือนจะฝังลงกลางอก ข้าต้องสนใจเจ้าค่ะ เสียงของแม่หญิงมาลัย ผู้หญิงธรรมดา แต่คำพูดกลับมีน้ำหนักมากกว่าคำสั่งของขุนนางคนใด ยิ่งคิดเขายิ่งอยากกลับไปเจอเธอ อยากเห็นหน้า อยากฟังเสียง อยากให้เธอรู้ว่า เขาไม่ได้ล้อเล่น ไม่ได้แวะไปเพราะความสนุก แต่เพราะหัวใจเขาผูกกับเธอ โดยที่ไม่รู้ตัว ที่ตลาดริมน้ำ เช้านั้นตลาดคึกคักเหมือนทุกที ขนมถ้วยและข้าวเหนียวหน้าต่างๆ ลอยคุ้ง แม่หญิงมาลัยกำลังจัดขนมที่ทำใหม่ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง แต่สีหน้าของเธอกลับดูไม่แจ่มใสเหมือนเคย พ่อสังเกตอยู่สักพักก่อนถามลูกสาวเบาๆ มาลัย เจ้ามีอะไรในใจหรือไม่ลูก เธอชะงักนิดหน่อย ก่อนตอบด้วยรอยยิ้มบางที่ซ่อนความหนักใจไม่ผิด ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะ คุณพ่อ เพียงแค่คิดอะไรเล็กน้อยเล็กน้อยนะเจ้าค่ะ แต่พ่อรู้ดี เพราะพ่อเห็นสายตาของคุณชายรังสิมันที่มองลูกสาวตลอดหลายวันที่ผ่านมา และเห็นสายตาของลูกที่หลบไม่มิดเหมือนกัน ทว่าก่อนพ่อจะพูดอะไรต่อ เสียงคนในตลาดก็เริ่มดังขึ้น นั่นนั่นคุณชายมาอีกแล้ว วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ แม่หญิงมาลัยช้อนสายตาขึ้น และภาพนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปวูบหนึ่ง รังสิมันเดินเข้ามา เขามาแบบไม่มีขบวนไม่มีบ่าวไม่มีทหาร มีแต่เขาคนเดียวที่เดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง แม่หญิงมาลัยยืนตรงหน้าทันที คุณชายมาตั้งแต่เช้าเชียวนะเจ้าคะ เขามองเธอมองจนเธอต้องหลบสายตา เพราะความรู้สึกบางอย่างแผ่ล้นจนเกินรับ แม่หญิง ข้าขอคุยด้วยหน่อยได้หรือไม่ เสียงเขานุ่มแต่แผ่วสั้นเล็กน้อย มาลัยนิ่งก่อนพยักหน้า ได้สิเจ้าคะ คนในตลาดแอบเงี่ยหูฟังกันให้เพียบ แต่เขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้มีแค่แม่หญิงตรงหน้าเท่านั้น ที่หลังร้านริมนะท่าน้ำ ลมพัดเย็นพัดพาเสียงกระทบโป๊ะเบาๆ รังสิมันยืนตรงหน้าเธอ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าอย่างหนัก แม่หญิง เขาเริ่มต้นช้าๆ เมื่อวานข้าถูกบังคับให้ตกลงเรื่องมั่นหมายกับลูกสาวออกยา มาลัยชะงัก แต่เธอก็ฝืนยิ้ม ข้าเข้าใจเจ้าค่ะ นั่นเป็นเรื่องของคนมีฐานะสูง แต่ข้าไม่ตกลง แม่หญิงเงยหน้าทันที ดวงตาขยายกว้างอย่างไม่เชื่อสายตา เขามองเธอตรงหน้า ข้าบอกพวกเขาไปว่าข้าอยากเป็นคนเลือกชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่ให้ใครมาชี้นิ้วสั่ง มาลัยเม้มปากหัวใจเต้นผิดจังหวะ จนเธอแทบยืนไม่อยู่ แล้วคุณชายจะทำอย่างไรต่อไปล่ะเจ้าคะ ทางบ้านต้องกดดันคุณชายแน่ๆ รังสิมันยิ้มเล็กๆ ยิ้มแบบที่เต็มไปด้วยความจริงใจจนเธอใจสั่น ข้าก็ไม่รู้จะว่าจะต้องทำเช่นไร แต่สิ่งเดียวที่ข้ารู้แน่ๆคือ เขาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเอ่ยออกมาอย่างมั่นคงที่สุดตั้งแต่เกิดมา ข้าไม่อยากให้เจ้าหลุดออกจากชีวิตข้า แม่หญิงมาลัยตะลึงงัน คุณชาย คุณชายพูดอะไรเช่นนั้นนะเจ้าคะ ข้าเป็นแค่ลูกพ่อค้าเล็กๆ เท่านั้นเองนะเจ้าคะ ข้าไม่สนฐานะ รังสิมันตัดบททันที เจ้าเป็นคนแรกที่ทำให้ข้าอยากทำอะไรให้ถูกต้อง อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่สมควรยืนข้างเจ้า เขามองเธอด้วยแววตาที่จริงใจที่สุด ข้าอยากเลือกเจ้า แม้ทั้งโลกจะคัดค้านก็ตาม แม่หญิงมาลัยยืนเงียบ ลมหายใจสั่นเป็นจังหวะ ใบหน้าแดงนิดๆ เพราะไม่เคยเจอคำพูดตรงและหนักแน่นแบบนี้ เธอกัดริมฝีปากตัวเองก่อนเอ่ยเบาๆ ข้าไม่รู้ว่าควรตอบอะไรดีเจ้าค่ะ แต่ถ้าคุณชายเลือกทางนี้จริงๆ มันจะไม่ง่ายเลยนะเจ้าค่ะ ข้ารู้ เขายิ้มมุมปาก แต่เจ้าอยู่ตรงนั้นสำหรับข้าหรือไม่ นั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แม่หญิงมาลัยนิ่งไปนานก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ข้าไม่ไปไหนเจ้าค่ะ เธอพูดเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ท่านต้องรักษาสัญญาของตัวเองนะเจ้าคะ อย่าปล่อยให้ข้ากลายเป็นคนที่ถูกมองว่าเกะกะกลางทางของท่าน รังสิมันต์หัวใจพองขึ้นทันทีเหมือนมีไฟสว่างลุกพรึบในอก เขาจับมือเธอไว้อย่างสุภาพที่สุด เท่าที่ชายสูงศักดิ์คนหนึ่งจะทำได้ ภาพนั้นทำให้มาลัยตกใจจนตาโต ข้าสัญญาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าจะไม่ปล่อยมือเจ้า แม่หญิงมาลัยก้มหน้าใจเต้นแรง จนแทบแตกออกเป็นชิ้น ลมริมท่าน้ำพัดผ่านพาเอาความหวานความอุ่น และความกล้าที่ทั้งสองมีให้กัน ลอยอบอวลเหมือนจะคุมทั้งตลาดไว้ เรื่องราวของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น ยังมีหนามที่เป็นอุปสรรค มีสายตาคนและมีความคาดหวังของตระกูลใหญ่ที่พร้อมจะกดทับพวกเขาทุกเมื่อ แต่ณตอนนี้สิ่งหนึ่งเป็นความจริง ไม่ต้องสงสัย ชายผู้เคยสำราญไม่เคยคิดผูกพันกับใคร กลับเลือกผู้หญิงธรรมดาด้วยหัวใจล้วนๆ และแม่หญิงผู้แสนขยันก็ยอมก้าวไปกับเขา แม้เส้นทางจะไม่ง่ายเลย จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้ ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ และชอบสไตล์แนวนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ เราจะได้จัดมาให้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วเจอกันค่ะ